สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับร่มนะครับ ร่มเป็นร่มที่ใช้ในการดึงและช่วยห้ามและหยุดรถแดรกนั่นเองนะครับ ที่เราเคยเห็นร่มชูชีพนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ผมจะพากันมาดูว่าวันนี้ วิธีการพับเก็บของมันทำยังไงนะครับไปดูกันเลยครับผม นะครับ ขั้นตอนนะครับแบบละเอียดเลยนะครับ ผมจากสนามแข่งจริงๆเลยนะครับ วันนี้จะพาไปดูว่าพับแบบไหนนะครับมาเริ่มกันนะครับ วิธีการพับนะครับ ก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเลยนะครับ ผมความปลอดภัยล้วนๆนะครับ การพับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆพับจีวรพระเลย เห็นไหมครับ จับจีบ ให้เรียบร้อยครับ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยหมดครับ อันนี้เดี๋ยวดึงถุงมาจัดทรงครับเขาเรียกจัดทรงถุงนะครับ เพื่อให้ตอนพับเนี่ยให้ทุกอย่างต้องเป็นระเบียบหมดนะครับ เส้นสายอะไรต่างๆนะครับนะสังเกตการขมวดนะครับ เห็นไหมว่า ขมวดก็ต้องเรียบร้อยนะครับ ตอนที่เรา ดึงสายสลิงเพื่อให้มันถีบออกมานะครับ มันจะได้ออกมาเป็นระเบียบเรียงเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผม เนี่ยครับลองดูนะครับ พี่หนึ่งนะครับเป็นคน นำการพับในครั้งนี้นะครับพี่หนึ่งเขามีความชำนาญนะครับ ในการแข่งระดับโลกมาแล้วนะครับ เป็นช่างให้กับทีมระดับโลกมาแล้ว นะครับลองดูนะครับเนี่ยครับแล้วก็มี สปริงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ถีบออกมานะครับ จะเรียงเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆพับเข้าไปนะครับแบบนี้ ยาวนิดนึงครับขั้นตอนนี้เพราะต้องละเอียดแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเห็นจริงๆนะครับว่ามันพับยังไง เห็นไหมครับก็ค่อยๆนะครับ ช่วยกันจับครับผม ทำสองคนขึ้นไปนะครับจะดีนะครับ คนเดียวนี้น่าจะลำบากเลยแหละครับผม อย่างเงี้ยครับค่อยๆพับ เอาเข้าไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เห็นไหมครับสายของร่มก็จะเป็นระเบียบนะครับ ส่วนตัวของร่มเราก็พับอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปในถุงนะครับ แล้วก็ดึงถุงออกมาจัดทรงให้มันเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างต้องเรียบร้อยเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ นี่ครับ คุม ให้มิดชิดนะครับ เป็นงานละเอียดนะครับตัวนี้ หมายถึงชีวิตเลยนะครับ ถ้าร่มไม่กางนี่ช่างมีเหวอไม่ใช่คนขับ มีเหวอนะครับผมบอกเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการกดสปริงนะครับเป็นตัวที่จะทำให้ ร่มเนี่ยถีบออกมานะครับ เพื่อมารับลมหลังจากนั้นก็จะได้ดึง เส้นเชือก ลังรถเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอน มัดเชือกครับ คล้ายๆมัด เชือกรองเท้านะครับแต่ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับ และก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทำการ ใส่ สายสลิงนะครับเป็นสลักไว้นะครับแล้วก็ปิดพิธีด้วยตัวนี้ครับสลักสีแดงๆเนี่ยนะครับดึงแล้วก็หลุดออกอย่างเงี้ยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมที่จะลงแข่งแล้ว